สบายขับขี่กับอีซูซุสวัสดีครับ พบกันในช่วงวันแรงงานและวันฉัตรมงคลนะครับ เคยไหมครับ เวลานั่งรถไปนานๆ แม้ว่าจะมีเครื่องปรับอากาศ แต่ก็รู้สึกร้อนๆ อบๆ ในส่วนที่พิงอยู่กับเบาะ เพราะวัสดุที่หุ้มเบาะนั้นเก็บความร้อนจากร่างกายเราสะสมเอาไว้ Isuzu Mu-X The New Onyx ตอบโจทย์ลดปัญหา นอกจากจะออกแบบเบาะนั่งให้ใหญ่ โอบกระชับรับสรีระ นุ่มสบายแล้ว ยังผลิตจากวัสดุพิเศษที่ใช้เทคโนโลยี Cool Max ลดการสะสมความร้อนนั่งแล้วสบายตัวครับ ที่เสริมความเย็นฉ่ำขึ้นไปอีก นั่นคือ Isuzu Mu-X The New Onyx ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ที่ช่วยกระจายความเย็นอย่างทั่วถึงทั่วทั้งคันรถ ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารในที่นั่งตอน 2 หรือตอน 3 ก็ตาม มีความเย็นเป็นของตัวเองครับ สร้างบรรยากาศที่รื่นรม สัมผัสที่ใช่ เย็นสบาย ผ่อนคลายแม้ในการเดินทางที่ยาวนาน สวัสดีครับ